สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับจินนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาออกกำลังกายแบบ Low impact No equipment เป็น Cardio สิบห้า นาทีที่ไม่มีการกระโดด ไม่มีอุปกรณ์ใดๆต้องถือให้กังวลใจทั้งสิ้นนะคะ ใช้ตัวเปล่าๆนี่แหละเป็นน้ำหนักของเราเองนะคะ ตอนนี้น้ำหนักกี่โล นึกภาพว่าเราต้องแบกน้ำหนักตัวเอง เคลื่อนไหวเดินเหินไปในระหว่าง สิบห้า นาทีนี้ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับมือใหม่นะคะ เอาให้เราถูกฟอร์ม เกร็งหน้าท้องให้เป็น ช่วงไหนบอกให้ย่อคือย่อให้ถูกต้อง ยื่นก้นไปข้างหลัง เปิดอกกดบ่าหางหูอะไรแบบนี้ ไม่ต้องงงเลยเดี๋ยวระหว่างทำเนี่ยจี้จะอธิบายไปด้วยนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ใช่แค่มือใหม่นะ สำหรับคนที่เมนมาอยู่นะคะ ประจำเดือนมาเนี่ยเหมาะมากๆ จินนี่เป็นคนที่เข้าใจผิดมาตลอดว่าเออเมนมาออกกำลังกายไม่ได้นะคะ เป็นวันต้องห้ามเนาะ จริงๆแล้วคือลองมาออกนะคะ ให้เป็น cardio เบาๆแบบนี้ หรือไม่ก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ คุณจะปวดท้องน้อยลงมากๆ แล้วก็จะรู้สึกว่าระบบไหลเวียนเลือดมันดีขึ้น แล้วก็ fresh ขึ้นมาก มันดีกว่านอนเฉยๆอยู่บนเตียง แล้วก็ประคบถุงน้ำร้อนไปนะคะแต่ว่าอันนี้มาออกในวันที่แบบเมนมาไปแล้วประมาณสองวันอย่างเงี้ยได้ แล้วก็คนที่เออพักฟื้นมานะคะ ไม่สบาย หรืออีกคนนึงคือใคร หลังปีใหม่นะคะ หลังเทศกาลอะไรนะคะ กินแหลกมานะคะ ก็ยังไม่ได้แบบเออกลับมาสามารถ full form ได้เนาะ ก็มาเริ่มจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ออกท่าละ สี่สิบห้า วินาทีและพัก สิบห้า วินาทีเป็นยังไงท่าแรก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ให้เราพับท้องฟึบอย่างนี้นะ เกร็งท้องไว้นะ เราพับแค่ท้อง หลังไม่งอแล้วไปเลย standing ab crunch นะคะ ลง วาดวงกลมๆ ขึ้นไป ใหญ่ๆ อย่างนี้ ยกแขนสูงๆ ยืดตัวขึ้น ฮู้ หายใจ ตลอด สี่สิบห้า วินาที ตัวนิ่งๆ เอาไว้ เกร็ง ฮู้ ดี ไปเลยค่ะ ฮึบ เกร็งท้อง ทำเร็วได้เร็วเลยนะ ฮ่า หายใจปกติ มองข้างหน้า ไปตรงๆ พับแค่ส่วนท้อง ยกขาสูง วาดแขนวงกลมๆใหญ่ๆ โอเค พักได้ ในช่วงระหว่างพักนี้นะคะ ให้เราทำโลนีไว้ โลนีคือการย่ำเท้าอยู่กับที่แบบนี้ หรือเราจะกระโดดตบแบบ ไม่ต้องโดดจริงอะ โดดแบบแกล้งๆ ชูขาไปแบบนี้ก็ได้ เพื่ออะไร ให้เราขยับตัวไม่หยุดเลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะ เราจะมาทำท่านี้เลย ให้เราเหมือนจะพับท้องย่อลงเล็กน้อยนะคะ หมายถึงพับข้อสะโพกนะ แล้วเราก็วาดขาไปข้างหลัง อย่างนี้นะ เป็นเหมือนเราเล่นสเก็ต สังเกตว่าจินนี่จะไม่ยกตัวขึ้นเลย เห็นไหม ฮึบ หายใจ ฮู้ ย่อ แตะ ถอยเท้าไปข้างหลัง ฮู้ ดี ก้าวยาวได้ก้าวยาวเลย แค่นี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยออกเลยเนาะเอาเบาๆอ่อนโยนดีต่อใจแค่นี้ก่อน ย่อ ย่อ ไป โอเคพักได้ ในระหว่างพักเราก็ซอยเท้าถี่วนไปนะคะ ท่าต่อมายังเป็นท่ายืนอยู่นะยังเป็นท่ายืนอยู่ อ่ะทุกคนดูนี่พร้อมแล้วนะให้เราเตรียมตัวนะคะคือจะยกขาขึ้นเอามือแตะ แตะอย่างนี้ และแตะไปที่ขา เข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่าเท้าเท้าจะแบบกึ่งกึ่งแอโรบิกนิดๆนะคะท่านี้ ยกให้สูง เข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่าเท้าเท้าเข่าเข่าเท้าเท้า เห็นไหมไม่กระโดดเลยนะแต่เหนื่อยเหมือนกระโดดเลย เกร็งท้องเอาไว้เสมอ หลังตรงๆหน้ามองตรงๆ ใกล้แล้ว ฮู้ ดีมากทุกคน โอเค พักได้ย่ำเท้าวนไป ย่ำเท้าวนไป เดี๋ยวเรา จะมาทำเป็น ท่านี้นะเตรียมตัวนะ ชูแขนขึ้นแล้วทำแค่ข้างขวาก่อนยกคู่ อันนี้เป็นการให้เราฝึกทรงตัวด้วยขาเพียงข้างเดียว เก่งแล้วพับท้องลงพับแค่ส่วนท้อง พับแค่ส่วนท้อง ไป ดีมาก มันคือ cardio cardio กันทำให้เราหัวใจอะ เต้นตลอดเวลาต่อเนื่องไม่หยุดมันต้องเหนื่อย ถูกต้องแล้วมันต้องเหนื่อยมากๆ หายใจด้วย แค่สิบห้านาทีเองค่ะทุกคนสู้ๆ เย้ ไปเลย ไปต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะพักก่อนสิบห้าวิเราจะเปลี่ยนไปขาข้างซ้ายแทน ไปเลยค่ะ พร้อมนะเซตฟอร์มนะ เวลาพับอะทุกคนเราจะไม่อย่างนี้นะ อันนี้คือกลายว่าเราก็จะงอหลังช่วยถูกไหมแต่ให้เราเกร็งท้องเยอะ นิ่งๆแข็งๆอาจจะย่อเข่าข้างที่เรายืนอยู่อะให้ย่อลงนิดนึงเพื่อ support แรงได้ ไปค่ะ ดีมาก สะใจเนาะ พอเหงื่อเริ่มออกอะ เราจะรู้สึกสบายตัวมากทุกคนแล้วเราจะรู้สึกขอบคุณตัวเองว่าเฮ้ยเราพาตัวเองมาเริ่มและทำจนจบได้ ตลอด สิบห้า นาทีนี้ สับสับต่อเนื่อง ไป โอเค พักได้ ในระหว่างนี้ก็นี่คือเหงื่อออกเยอะมากแม่ เป็นเรื่องราวดีๆโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อยมวยแล้วนะ คือยังไงเนี่ยการต่อยมวยไปด้วยเนี่ยมันคือ cardio ที่แบบดีสุดๆเลย อ่ะ ย่อลง คือถ้าใคร squat ไม่ไหวนะ squat ลงครึ่งหนึ่งแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้า ขึ้น ข้างๆเป็นอย่างนี้ ย่อหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮู้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮึ หนึ่งสองสามสี่ห้า ลง ขึ้นมาหายใจออกฮู้แล้วก็ลง ใครไหวไปสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป อย่าหยุดอย่าหยุดย่อต่อย่อต่อ ลุยลุยลุยเก่งมากทุกคน โอเค อยู่ด้วยกันนะ จินนี่ก็คือเหนื่อยมากเพราะเมื่อวานจินนี่ออกกำลังกายหนักมากตอนแรกคิดว่าวันนี้จะถ่ายคลิปไม่ไหวแต่ว่าไม่ได้ละทุกคนต้องมีคลิปอย่างน้อยคือก่อนไปปีใหม่เนี้ย ทุกคนต้องมีคลิปออกกำลังกายอ่ะคลิปนี้ช่วยคุณได้ค่ะมา ถ้าต่อมานะจะเริ่มเป็นท่าเราลงไปแล้ว ให้ทำเป็น inchworm แบบนี้คือ คานลงไปเป็นเหมือน full plank จากนั้นแตะหัวไหล่สลับ เกร็งท้อง ลุกขึ้นมาชูแขน ลงไต่มือไปเกร็งท้องเกร็งท้องเกร็งท้องเหมือนเป็น full plank เอามือแตะหัวไหล่ตรงกันข้าม เกร็งท้อง จากนั้นกลับขึ้นมา ลง เกร็งท้องไว้เยอะๆแตะหัวไหล่แตะหัวไหล่ไป แล้วดึงตัวเองกลับมา ชูแขนขึ้นขออีกรอบไป แตะ และชูแขนขึ้นโอเคทุกคนพักได้ เก่งมากค่ะ มันจะเหนื่อยให้ทุกคนอย่างน้อยนะอย่าหยุดเดินอย่าหยุดย่ำเท้า อ่ะต่อมานะต่อยขึ้น ขึ้น นี่เราเริ่มท่าต่อไปแล้วนะ บิด เอี้ยวตัวขึ้นมาสูงๆอันนี้เป็นการยืดสีข้างของเราด้วยใครที่มีปัญหาตึงท่านี้ช่วยได้เยอะมากๆต่อย ขึ้น ไป ลุยเลยค่ะ เกร็งท้องเสมอทุกท่าที่เราออกนี้ เราต้องเกร็งท้องเสมอจ้า ไป ฮู้ดีมาก ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ้ย คว้าดาวไปโอเคพักได้ ย้ำเท้ากับที่ไว้ นี่คือเหงื่อแห่งความพยายามทุกคนต้องมีอยู่แล้วเก่งมากเลย โอเคนะ ท่าต่อมา เราจะพับสะโพกลงไป ขึ้น ลงแล้วขึ้นนะอันนี้เป็นการฝึกพับสะโพก ย่อลง ขึ้น ลงแล้วขึ้นมันจะไม่เหมือนสควอตนะอันนี้มันเหมือนเราจะดึงก้นไปข้างหลังทำให้พินช์ ฮู้ ขึ้น เฮ้อไม่กระชากหลังนะขึ้นมา ม้วนท้อง เหนื่อยไม่เบานะท่านี้ สำหรับคนที่นั่งนานๆอยู่โต๊ะอยู่ออฟฟิศตลอดเวลาทั้งปีอะ ข้อสะโพกคุณจะติดมากๆเพราะว่านั่งอยู่กับโต๊ะตลอด นั่งเก้าอี้ตลอดฝึกท่านี้หลังไม่งอ หลังตรงๆขึ้น ไปโอ้ยสะใจมาก โอเคพักได้ เดี๋ยวเราจะไปท่านอนแล้วนะ เตรียมพร้อมนะจ๊ะ ท่านี้นะคะลงไป เราจะเหมือนทำ glute bridge glute bridge คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี้เราจะทำการยกขาขึ้นทีละข้าง ยกก้นขึ้น ค้างไว้ เห็นไหมว่าเราพยายามดันก้นขึ้นก่อนนะหลังตรงๆนะเราพยายามยกขา เกร็งท้องไว้ ถ้าใครไม่ไหวลงไปก่อน ลงไปแป๊บนึงก่อนจากนั้นเกร็งท้องยกขึ้น ยกขา เกร็งอันนี้ได้ก้นด้วยนะ ได้ก้นด้วยฮู้ พยายามยกก้นสูงๆเอาไว้เกร็งหน้าท้องบีบก้นแน่นๆบีบ บีบไม่เยอะ พยายามยกก้นขึ้นไว้ สังเกตนะ นี่บีบแน่นมากเลย ต่อเนื่องไป โอเค พักได้ อันนี้คือได้ทั้งท้องทั้งก้นได้เยอะมากๆในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ข้างล่างนี้นะคะ จากนั้นนะ เตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวเราจะทำ starfish crunch นึกภาพว่าเราเป็นปลาดาวนะจ๊ะ เราก็ยังไง เกร็งท้องนะ ฮึบ แตะสลับนะ มือขวาไปแตะขาซ้าย วางลง แล้วยกขึ้นแตะ ดีมากค่ะ เกร็งท้อง กดคางชิดอกเอาไว้ เราจะได้ไม่เมื่อยคอนะ เราจะไม่มีการยืดขึ้นอย่างนี้นะ กดคางชิดอกไว้ ไป สลับกัน เกร็งท้องฮึบ ยกตัวขึ้น ยกสะบักพ้นพื้น อีกนิดเดียวทุกคน เฮ้ย ฉันคือปลาดาวหนึ่งตัว ยกขึ้นไป ฮึบ ดีมากจ้า โอเค พักได้ เดี๋ยวจะทำ reverse crunch นะ อันนี้ได้ท้อง สำหรับคนที่อยากได้เล่นท่าท้องที่แบบท้องล่าง ไอ้พวกที่มันจะมีปัญหาแบบ muffin top อะค่ะ พุงน้องหมาทั้งหลาย อันนี้คือช่วยได้เยอะมากๆ เอามือรองใต้ก้นก่อนนะ หลังติดพื้น จากนั้นนะ เกร็งท้องยกขาขึ้น แล้วค่อยๆวางช้าๆนะ ก่อนเท้าจะแตะพื้น เด้งตัว push ขึ้น แล้วเวลาลงลงให้ช้ามากๆ ช้าเบอร์นี้เลย ช้า จากนั้นเกร็งท้องหายใจออก แล้วค่อยๆลง ลง ลง อื้อหือ จังหวะนี้แหละ เกร็ง แล้วขึ้น ช่วงนี้หายใจเข้า ปกติ เกร็งท้อง หายใจออก push ค่อยๆลงช้าๆ อย่าใช้แรงเหวี่ยงเด็ดขาด ท่านี้หลายคนทำด้วยกันทำเร็วๆ เหวี่ยงๆ อันนั้นคือแทบไม่ได้เกร็งท้องเลย สังเกตนะ ถ้าฝึกท่านี้อย่างถูกต้องนะ ลงช้าเบอร์นี้เลย ท้องเราจะร้าวมาก แล้วเราจะเห็นร่อง เห็นการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อหน้าท้องเราชัดเจนมาก ฮู้ ยกขึ้นไปแล้วลง โอเค พักได้ แค่นี้ก็คือร้าวท้องมากแล้ว สุดยอดเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นแพลง คือท่าแพลงเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนน่ะ ให้เราทำแบบคุกเข่าก่อนได้ คุกเข่าก่อนได้นะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าใครเคยทำแล้วนะ ให้ทำ full plank แบบนี้ แบบนี้เลยนะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ม้วนก้นและยกมือขึ้น แตะ shoulder tap เกร็งท้องเอาไว้ ใครไม่ไหวลงไปเลยแล้วก็แค่นี้ แต่ว่าตัวต้องไม่เอียงไม่บิดมาก ใครอยากได้แรงต้านเพิ่มและความเร็วเพิ่มก็คือ ไป เหงื่อหยดเต็มแมทเลยจ้า เกร็งท้องไว้ ลุยทุกคน เกร็งท้อง เกร็งท้อง เกร็งท้องหลังไม่แอ่นนะ ก้นไม่โก่งด้วย ใกล้แล้วโอเคพักได้ เกินเวลาเล็กน้อยเป็นกำไรเป็นกำไรท่าต่อมานะจะคล้ายๆท่าเดิม ที่เราจะทำก็คือเกร็งท้องนะ ย่อลงไปเป็นแพลงเหมือนกันจากนั้นเกร็งท้องยกตัวขึ้นแต่เราจะไม่ลุกขึ้นยืนนะเราจะขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวเป็นสควอตเกร็งท้องไว้จากนั้นลงตัวตรงเสร็จปุ๊บดึงตัวเองกลับมา เกร็งท้องขึ้นมา เป็นสควอตสควอตค้างไว้ท่านี้โหดโหดสำหรับคนมือใหม่มากๆนะ แต่ว่ามันคือโค้งสุดท้ายแล้ว เราทำทั้งทีเต็มที่ไปเลยจ้ะแม่ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งยองๆเหมือนเราจะซักผ้านะ ต้นขาขนานพื้นอยู่เปิดตัวกดบ่าห่างหูแล้วลงไป ตัวลำตัวตรงๆเสร็จปุ๊บเกร็งท้องดึงตัวเองกลับขึ้นมา ฮู้ ดีมาก เกร็ง ดึงตัวเองกลับ ขึ้นมาสควอตโอเค ทำได้ทุกคนเก่งมาก นี่คือ สิบห้า นาทีของการ cardio ให้ทุกคนดูเหงื่อ เห็นหรือเปล่า นี่คือเหงื่อแห่ง ความแบบเออคลิปเบาๆไม่มีอะไรแต่เอาเรื่องมาก เบิร์นค่อนข้างเยอะถ้าคุณเพิ่ม กิจกรรมการวิ่งสอยเท้ากับที่ที่เป็นโลนีที่บอกหรือกระโดดตบในระหว่างพักไปด้วยแล้วก็ทุกท่าทำให้เต็มที่แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องฝืนคือ cardio อ่ะมันทำเร็วได้แต่ถ้ามันเป็นท่าที่เล่นท้องเมื่อไหร่อ่ะก็พยายามต้านช้าๆเกร็งต้านช้าๆทำให้เราได้กล้ามเนื้อท้องจุกๆมากขึ้น สุดยอดมากทุกคน ตบมือตัวเอง จินนี่เคยทำคลิปวอร์มแล้วก็สอนยืดเอาไว้แล้วด้วยนะคะก็คือให้ทุกคนไปดูได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะใครมีข้อเสนอแนะอยากดูคลิปแบบไหนอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกจินนี่ได้นะคะฝากกดไลค์แชร์และ subscribe YouTube FitJungMae ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย